สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาให้อาหารน้องหมาอีกแล้ว วันนี้ ก็ ทำเหมือนเดิมกับ ทุกวันนะคะ ก็คือ วิธีการทำให้น้องหมาแข็งแรงไม่ต้องไปหาหมอบ่อยเล็กจะใช้ตัวนี้นะทุกคน เคยได้ยินทุกคนเคยได้ยินฮอร์โมนเร่งโตไหมสารเร่งโตนะคะ อันนี้คือใช้ได้กับสัตว์ทุกชนิดคนที่เลี้ยงกบกุ้งหอยปูปลานะคะ ที่เลี้ยงสำหรับเนี่ยใช้ได้หมด หมูสุกรวัวควายนะคะ อันนี้ไคโตซานสำหรับสัตว์นี่นะคะ ไคโตซานสำหรับสัตว์ตัวนี้เร่งโตไวมากสารสกัดเข้มข้นนะคะ วิธีการอ่ะ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นอาหารเม็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาพวกหัวอาหาร ให้ปลาให้ไก่ไข่ ให้แมวให้สุนัขของเรานะคะ ต้องมันจะมีอัตราการใช้อยู่นี่ไงไคโตซานยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ก็ใส่นิดเดียวนะทุกคนแต่วันนี้เล็กจะผสมแบบนี้เลย ใส่ขัน จริงๆเราต้องผสมซาวซาวซาวตามอัตรานี้นะ แล้วก็เอาอาหารของสัตว์นะคะ ไปผึ่งลมให้แห้งเนาะแต่อันนี้คือน้องหมาเล็กกินง่ายไง ก็ สั่งมาใหม่ๆก็ผสมใส่เลยจริงๆปกติแล้วก็จะผสมใส่ใน พวกถังข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ ไคโตซานมันจะมีสำหรับพืชและสัตว์นะทุกคนนี่แหละนี่แหละคือสารเร่งโตแต่ตัวนี้สารเร่งโตก็จริงแต่ว่ามันเป็น ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสกัดจากกระดองปูเป็นฝาแดงนะไคโตซานฝาแดงอ่ะแล้วก็ ละลายลงน้ำนะคะจากนั้นเราก็จะ เล็กไม่ได้ให้อาหารเม็ดเพียวๆนะ ยางคุกกี้ยางรอก่อนลูกรอรอรอ ก็จะมีข้าว รอลูกรอ คุกกี้ไอเนี่ยอยู่ไหน รอก่อนนะคะ หมาเล็กเลี้ยงเนี่ยไม่เคยเอาไปหาหมอเลยทุกคนมีแต่เอาไปทำหมันครั้งเดียว แล้วก็ฉีดยาพิษสุนัขบ้าตามที่เขากำหนดคือปีละครั้งนะคะ นี่ นี่ ขยำค่ะ นี่ เราก็จะใส่น้ำไคโตซาน นี่ นี่ จะผสม ใส่น้ำให้อาหารสัตว์ก็ได้นะคะ ทำแบบนี้เลยทุกคน เนี่ยหมาเราก็จะแข็งแรงค่ะ กินหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ให้น้องแมวกินก็แข็งแรงปกติหมาแมวหน้าฝนนะมันจะป่วย อันนี้ถ้าถ้าให้ปลาน่ะก็ให้ ตามตามอัตราส่วนนะคะแล้วก็เอาคลุกเคล้ากับอาหารเม็ดเนาะที่เป็นอาหารปลานะคะแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งแล้วปลาเวลาที่เราแบบโยนอาหารลงไปในน้ำอ่ะคือมันจะละลายช้าปลาเล็กก็มีนะอยู่ในสระนะ ปลาจะโตเร็วมากเลยค่ะ ปกติถ้าเราเลี้ยงปลาดาน่ะ สี่สิบห้า วันได้ขาย อันนี้มันจะย่นระยะเวลาลงมานะ สามสิบ วันคือปลาโตพร้อมแข็งแรงนะคะ นี่ ดู อยู่ข้างหลัง รอแล้วค่ะ อึบ มานี่ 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 มา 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 มากินลูก มากิน เรียบร้อยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เล็กทำเป็นประจำนะทุกคน มันดีมากเลยไคโตซาน ดีมากเลยทุกคน ตามฉลากเขาจะมีวิธีใช้นะคะ ทำให้แข็งแรงต้านโรคค่ะทุกคน ดีจริงๆบอกเลยว่าดี โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ